พี่น้องมากินหมกอึ่งครับพี่น้อง ฝนตกไปไต่อึ่ง ไปไต่อึ่งได้อึ่งมาหมกพี่น้องมงที่ล่ะ นี่ได้ตัวงามพี่น้องอึ่งอึ่งยางย้ายนี่
อึ่งยางอึ่งอ่าง
อึ่งอ่างพี่น้องอึ่งอ่าง พี่ย้ายมาเฮ็ดสามหมกสี่หมกพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ หมกแบบ แต่เก่าแต่ก่อนพี่น้องเนาะผู้เฒ่าโบราณมันมากินทีละหมกอึ่ง
โอ้ยบ่ได้
กันได้หลายเฮ็ดฮอดปลาแดกเด้อพี่น้องเด้ออึ่งนี่ มาพี่น้อง หมกอึ่งสุกแล้วพี่น้องมากินข้าวบ่าย ได้หมกสุกเรียบร้อยพี่น้องเคยกินบ่ อึ่งแม่ไข่พี่น้องหมกอึ่งแม่ไข่ เปีย สี่หาตัวพี่น้องหมกหนึ่ง อันนี้หมกไก่พี่น้องหมกไก่ใส่ปีครับกับลูกโดดพี่น้อง นี่พี่น้องหน้าตาสีสันก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละนี่หมกไก่ใส่ลูกโดด ใส่ปีกล้วยพี่น้องหมกไก่ มากินข้าวน้ำกันแซ่บๆพี่น้องมาเด้อ พี่น้องครับมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มให้คลิปใหม่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ร่วมกันยาวๆพี่น้องมามา กินข้าวกันครับ บ่ได้เห็นบ่ได้เฮ็ดคลิปกินดนเลยพี่น้อง พี่น้องเขามาเป็นกำลังใจให้หนุ่มเด้อ ฝีมือยายพี่น้องหมกอึ่ง นุ่มเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องอาหารแบบ โบราณบ้านเฮาเนาะ ชาวอีสานเอาผักแกงมากินเนี่ย อ่ะ ใช่ชาวอีสานพี่น้อง หมกอึ่งนะพี่น้องหมกอึ่ง พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อกันผู้บ่กินอึ่งก็ได้ ผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อผู้บ่กินก็ได้ แซ่บเลยพี่น้องหมกอึ่ง กัดพริกดิบเลยพ่อ ผู้เฒ่าเฮ็ดบ่ให้เผ็ดปานใดพี่น้องเอ้ย ต้องกินพริกกับ กินอึ่งกันบ่กินเผ็ดมันคาวพี่น้องเนาะ น้องเอ้ยกฎใหม่เข้ามาแล้ว YouTube ช่องน้อยเฮาลำบากนะพี่น้องเนาะ กฎใหม่เข้ามาเนี่ยถ่ายคลิปติดหน้าคนก็บ่ได้พี่น้องเฮ็ดจังได๋บัด ถ้าเกิดว่าเป็นบุญบั้งไฟ เฮามาสิถ่ายขบวนฟ้อนได้พี่น้อง มาสิถ่ายนั่งฟ้อนนั่งรำได้พี่น้องเอ้ยมันจะได้ตนศาสตร์เจ้าของซะบัด มันมักทายเป็นประเภทนี้เลยพี่น้องเนาะ ประเภทนี้บุญนั่นบุญนี่บุญเดือนสามบุญเดือนสี่ในสิท้ายได้พี่น้อง พิจารณาซอยกันให้จังไดครับ
มันตลกเจ้าของเขาอยากเบิ่งติ
มาคิดยากที่พี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปบ่ติดหน้าคนมื้อนี่ กะสิบ่ได้แต่ถ่ายกินถ่ายคลิปกินนี่บ่พี่น้อง พี่น้องก็สิเบื่อเด้มีแต่กินกับกินหลายเนาะ หาเก็บเห็ดเท่าแล้วบ่ สำบายแต่พ้นผ่านกฎนะพี่น้องเนาะช่วงน้อยๆจัง หนุ่มอีสานบ่ผ่านกฎก็คิดยากอยู่พี่น้องเอ้ย คิดยากโฆษณาเขาจังใดโฆษณาเขามาก็อย่าเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อดสาเบิ่งซอยกัน หนุ่มก็สิคือกันนั่นล่ะ <laughs> อดสาเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังไดเฮาบ่ทันใหญ่ช่องเฮา กฎใหม่เข้ามาสิไปต่อสิพ่อซำนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องให้ถามเนี่ย แล้วคลิปย้อนหลังเฮา ที่มันติดหน้าคนเนี่ย
จ้าไป
เฮ็ดจังไดพี่น้อง
มาใส่
คลิปย้อนหลังมาที่ไหน นี่จะเริ่มแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนบอกกฎใหม่ ว่าติดหน้าคนไหมพี่น้อง อันคลิปย้อนหลังมันติดหน้าคนจังไดลบทิ้งเบิดบ่ อังเจกระท้อถอดพี่น้อง พี่น้องเข้ามาแล้วก็เบิ่งหลายๆนาทีเด้อพี่น้องเด้อสามนาทีขึ้นไปเด้อ ช่วงนี้ซับหลุดพี่น้อง หลุด มือก้อนนั่นก็หลุดไปสิบซับพี่น้องเอ้ย จักเกิดจากสาเหตุอิหยังบ่ฮู้พี่น้อง เขาเบิ่งคลิปหนุ่มกับเบิ่งให้ยาวๆไปเด้อพี่น้องยังจะไล่ก็เกินครึ่งเนาะ มันจะบ่เป็นสแปมพี่น้อง หางเทียเขาไปไปไปคอมเมนต์ ส่องเพื่อนนะพี่น้องว่าสิเข้าไปกดเข้าไปแล้วหายแวบไปเลย ห้ามือก็ท้อทอพี่น้อง ไปคลิปก็ได้ ซับหายดูแลกี่ข้านพี่น้องทอด หมกไก่พี่น้องหมกไก่ หมกไก่ใส่ปีกระเสียบเลยพี่น้อง หมกไก่ใส่ปีกล้วยครับลองเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องอิ่มเนาะชาตินี้ก็ขอพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามรับชมนุ่มกะ อยู่ดีมีแห้งลำลำลำรวยๆพี่น้องเนาะ ลิ้นพันกัน <coughs> อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ผู้ติดตามหลายๆพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพอกันใหม่ครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี้กันครับบ๊ายบายครับ